สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งยอดนิยม ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว Vios รถราคาไม่ถึง สองแสน บาทนั่นเอง พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถให้ลูกขับไปมหาวิทยาลัย หรือว่าหาเป็นรถใช้งานคันแรก ฝึกหัดขับคันนี้ก็บอกได้เลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับตัวรถคันนี้จะสวยพร้อมใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นจะพาไปชมพร้อมๆกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถคันนี้เลย Toyota Vios รุ่น หนึ่งจุดห้า เจ รถปี สองพันเก้า เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวรถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือว่าทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตัวรถสีเทาในราคาพิเศษ จากราคาหน้าป้ายปกติ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษไปเลย คันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานสวยๆนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ และเดี๋ยวมันจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งาน ตัวกระจังด้านหน้าของเขาได้เป็นโครเมียมสามชั้นแบบนี้รับกับตัวโลโก้ของตัว Toyota ค่ะ กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างกันชนนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสภาพสวยๆค่ะ ตัวรถคันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกที่มีมาให้กันถึงคู่หน้าอีกด้วย และเดี๋ยวผมจะพามาชมสำหรับสีด้านข้างตัวรถคันนี้กันต่อ ด้านข้างสีของตัวรถคันนี้นะคะ สีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา และสำหรับตัวล้อแม็กลูกค้าเก่าใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้สภาพสวยไม่มีคดไม่มีดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัว หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า ขอบ สิบห้า นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเป็นพามาชมซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งกันต่อ สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมสภาพสวยไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีร่องรอยของการสาดสีพ่นซีลพ่นซอก ตรงนี้นะคะเขาก็จะได้เป็นตัวสติกเกอร์แผ่นเพจเดิมมาจากโรงงานไม่มีการสาดสีหรือการพ่นสีนะครับด้านบนตรงนี้ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆมาจากโรงงาน สภาพสวยสภาพดีค่ะ และภายในตัวรถคันนี้เขาก็ตกแต่งด้วยตัวสีดำสภาพสวยอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการขูดขีดของรอยเล็บสัตว์มาเลยค่ะสำหรับตัวคอนโซลของเขานะคะ ด้านบนสุดเขาก็ได้เป็นตัวแผงวัดมาตราแบบนี้ค่ะ สภาพดีกันอีกด้วย ด้านล่างนะคะ ได้เป็นตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ค่ะ ด้านล่างตรงเป็นตัวแอร์นะคะ แบบแมนนวลปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวก ตัวเกียร์ของคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ค่ะ ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันไดสภาพสวยพร้อมใช้งานกันอีกเช่นเดียวกัน สำหรับตัวเบาะของเขานะคะ ได้เป็นตัวเบาะผ้าสีดำลายกราฟิกแบบนี้ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด อย่างที่บุญแจ้งไปค่ะ พี่ๆคนไหนหารถให้ลูกขับไปมหาลัย หรือว่าหาเป็นรถใช้งานคันแรกคันนี้ถือว่าตอบโจทย์อีกด้วยค่ะ และสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา ด้านหลังตรงนี้เขาก็ตกแต่งไปด้วยตัวสปอยเลอร์ค่ะสำหรับตัวด้านท้ายนะคะกรอบไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวกันอีกด้วย หลังกันชนท้ายของเขาก็ได้เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถมาให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ และเดี๋ยวผมพามาชมที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของคันนี้กันต่อสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนี้นะคะ ลูกค้าเก่าเขาได้ไปติดตั้งเป็นตัวลำโพงมาให้ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ยังมีพื้นที่ให้ถือว่ามีอีกเยอะค่ะ ตรงนี้สามารถวางของได้จริงและสำหรับตัวด้านล่างตรงนี้เขาก็มีเป็นตัวยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ยังอยู่ครบค่ะ พร้อมใช้งาน และสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายของตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอก หัวน็อตสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขค่ะ รอยต่อโตโยต้าเดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ปี สองพันเก้า รถสวยๆ พร้อมใช้งาน ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาด วันนี้ราคาพิเศษ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับนี้เส้นสายลายสปอร์ตก็ยังอยู่ครบค่ะ และเดี๋ยวบุญพามาชมสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูกันต่อ ด้านข้างประตูฝั่งคนขับนี้ได้เป็นหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบไม่มีการสาดสีหรือการพ่นสีทับค่ะ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คของเขานะคะ ก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาแบบนี้เลย และสำหรับตัวหัวน็อตด้านข้างประตูได้เป็นหัวน็อตสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการแกะไข ไม่มีร่องรอยของการเปลี่ยนบานประตูมาค่ะ แผงด้านข้างประตูคันนี้เขาก็ตกแต่งไปด้วยตัวสีดำมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก และสำหรับตัวพวงมาลัยของเขานะคะ ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัย power สามก้านเดิมมาจากโรงงาน พวงมาลัยสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือมาอีกด้วยค่ะสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะ ได้เป็นตัวเบาะผ้าสภาพดีไม่มีฉีกไม่มีขาด ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกมาให้พร้อมใช้งานกันอีกด้วย ด้านในตัวรถก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวบุญจะพาพี่ๆทุกคนไปชมกับตัวห้องเครื่องคันนี้กันต่อพร้อมๆกันเลยค่ะของคันนี้นะคะ
ตัวห้องเครื่อง
ยังไม่มีร่องรอยของการทำความสะอาดมาเลยค่ะ ไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันอย่างแน่นอน คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินมาเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คสภาพดี หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ตัวคานด้านหน้าของเขาก็ได้เป็นตัวคานเดิมมาจากโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อมาเลยค่ะ และสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คสภาพดีเช่นเดียวกันสำหรับตัวฝากระโปรงก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานสภาพสวย รอยตอกโตโยต้าเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ สติกเกอร์มอกไม่มีการสาดสีหรือการพ่นสีทับมาอีกเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ วันนี้จัดมาให้ในราคาพิเศษมากๆ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไปใช้งานบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดคันนี้ค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทขอย้ำกันอีกรอบหนึ่ง ใครที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นด่วนๆได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้า และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ปุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกวงเส็งของพวกเราด้วย และสำหรับคลิปนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ